ลุงก้อน ในสมัยที่ผมยังเด็กมีเรื่องราวที่เศร้าปนสยองของชายชราผู้หนึ่ง ซึ่งเรื่องของชายชราคนนี้สามารถทำให้คนที่ชอบกินเหล้ากลับบ้านดึกๆเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นกลับแต่หัววันได้ หรือแม้แต่เด็กที่กำลังร้องไห้กระจองงอแงสร้างความรำคาญให้กับพ่อแม่หรือคนในบ้าน เพียงแค่บอกว่าตาก้อนมาแล้วนั้น เด็กคนนั้นจะเก็บเสียงนั่งน้ำตาย้อยติ๋งๆทันที ชายชราที่ชื่อลุงก้อนนี้ตอนเป็นคนก็เงียบๆขรึมๆอยู่แล้ว พอเป็นผีนี่เฮี้ยนหนัก จนแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ายังขยาดหวาดกลัว จะออกรับบาตรก็ต้องรอให้ตะวันส่องแสงเสียก่อน มิเช่นนั้นก็จะยืนออกกันเป็นก้อนผ้าเหลืองอยู่หน้าโบสถ์ไม่ยอมขยับเขยื้อน ลุงก้อนเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ร่างกายแกผายผอม แห้งเกร็ง หนังหุ้มกระดูก ทุกๆวันชาวบ้านหลานช่องจะพบเห็นแกไปหาปลาตั้งแต่เช้าตรู่ตะวันยังไม่ขึ้นเต็มที่ ตกสายก็จะแบกกระสอบปุ๋ยใบเก่าคร่ำคาที่บรรจุปลามากบ้างหน่อยบ้าง แล้วแต่จังหวะไปขายที่ตลาด ไม่ใช่การวางขายเหมือนพ่อค้าทั่วไป แต่แกจะขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าปลาอีกทีร้านละ 3-4 ตัวถัวๆกันไป แม้ลุงก้อนจะหาปูหาปลามาขายที่ตลาด แต่หากไม่จำเป็นแล้ว แกไม่ใคร่จะสนทนากับใครเท่าใดนัก ถามคำตอบคำ ไม่ถามก็ไม่ตอบ ความเงียบขรึมของลุงก้อนนั้นกลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดในสายตาของคนหมู่มากไปเสีย เด็กๆในหมู่บ้านได้รับการปลูกฝังให้หวาดกลัวลุงก้อนโดยไม่มีสาเหตุ เดินสวนกันครั้งใดก็พากันหลบหนีหน้าทำดังว่า ลุงก้อนนั้นเป็นผีเป็นปีศาจก็มิปาน ลุงก้อนปลูกบ้านอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพังบนที่ดินแปลงน้อยของแก กระท่อมของแกถูกแวดล้อมด้วยหมู่ต้นกล้วยจนร่มขรึม ใครผ่านไปผ่านมาก็มักเร่งฝีเท้าให้ผ่านพ้นจากบริเวณนั้นไปโดยไว เพราะคำล่ำลือซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากผู้ใดที่บอกว่าลุงก้อนเลี้ยงผี แรกทีเดียวข่าวนั้นแพร่กระจายออกมา ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่อ เพราะข่าวนั้นมันไม่มีมูล อีกทั้งคนที่นำมาเผยแพร่ก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมายืนยันข้อเท็จจริงอะไรอีกด้วย แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ชาวบ้านเดินผ่านดงกล้วยที่ล้อมเป็นรั้วของบ้านลุงก้อนในตอนสายพวกเขาพบว่ามีก้อนเนื้อและเครื่องในกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นมันเป็นของสัตว์หาใช่ของมนุษย์และน่าจะถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นหลายชั่วโมงแมลงหวี่แมลงวันตอมกันหึงหน้าสะอิดสะเอียน นั่นปะไรกูนึกแล้วเรื่องที่ตาก้อนเลี้ยงผีเป็นเรื่องจริง แต่สภาพนี้กูว่าไม่น่าจะใช่เลี้ยงผีแล้วนะกูว่าตาก้อนนั่นละที่เป็นผีเสียเองกูว่าตาก้อนเป็นปอบ ขณะที่ชาวบ้านกลุ่มนั้นกำลังพูดคุยถกเถียงกันอยู่นั่นเองลุงก้อนเดินกลับมาจากตลาดพอดีพวกเขายังไม่ทันรู้ตัวมัวแต่ก้มๆเงยๆดูซากเครื่องในหน้าสะอิดสะเอียนนั้น มาทำอะไรกัน เสียงเอ่ยถามเรียบเฉยนุ่มลึกน่าหวั่นใจดังขึ้นจากด้านหลังทำให้ชาวบ้านกลุ่มนั้นสะดุ้งโหยงพอหันมาเจอว่าเป็นลุงก้อนก็ต้องตกใจตาเหลือกแหกปากลั่นวิ่งกระเจิงไปคนละทิศ เฮ้ยปอบตะก้อนจะกินตับกูแล้ว พากันวิ่งไปโดยไม่ได้หันกลับมามองเลยว่าคนที่ตนเองกล่าวหานั้นได้แต่ยืนงงอยู่ตรงนั้นลุงก้อนมองจนกระทั่งแผ่นหลังของพวกนั้นลับตาไปแล้วจึงหันกลับมามองยังจุดเกิดเหตุแล้วก็ต้องถอนใจยาวออกอาการอารมณ์เสียก่อนจะก้มลงเก็บซากเครื่องในกลับเข้าบ้านไปเงียบๆสายวันต่อมาขณะที่ลุงก้อนนำปลาที่หาได้ไปขายยังตลาดสายตาของทุกคนที่มองแกทำให้รู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนไปจากปกติไม่ได้มีใครสนใจในตัวแกเท่าใดนักแต่วันนี้กลับจ้องเขม็งจนแกสัมผัสได้และเมื่อหันกลับไปมองคนคนนั้นก็หลุบตาต่ำหลบเสียอย่างนั้น วันนี้ฉันขอผ่านก่อนก็แล้วกันนะ เจ๊จวงแม่ค้าปลาขาประจำบอกปัดแกด้วยท่าทีกล้าๆกลัวๆหลังจากแกเอาปลามาขายให้ ด้วยความที่ลุงก้อนแกเป็นคนไม่ชอบเล้าหรือเมื่อลูกค้าบอกปัดแกก็พยักหน้าน้อยๆเดินจากมา วันนี้ไม่ว่าเจ้าไหนๆในตลาดที่เคยซื้อปลากับแกต่างก็ปฏิเสธกันหมดบางเจ้าบอกว่าปลาขายไม่ได้ทั้งที่ในกะละมังมีเหลืออยู่เพียง2ตัวเท่านั้นเรียกว่าโกหกกันซึ่งหน้าชนิดไม่กลัวเสียน้ำใจกันเลยทีเดียว สรุปวันนั้นลุงก้อนก็ไม่ได้เงินเลยสักบาททั้งที่อุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยหาปลามาตั้งแต่เช้ามืด แกเดินคอตกกลับบ้านไปโดยไม่พูดไม่จากับใครเลยไม่ได้ให้ความสนใจกับสายตาและถ้อยคำซุบซิบที่ไล่หลังมาของทั้งชาวบ้านและแม่ค้าในตลาดก่อนจะกลับบ้านแกจะแวะเข้าวัดตามปกติวิสัยที่ทำมาโดยตลอด มึงว่าตะก้อนแกเข้าวัดทำไมวะ เอา มันก็เข้าไปที่ป่าช้าเพื่อหากินศพตามวิสัยปอบสิวะถามโง่ๆถ้าลุงก้อนแกเป็นปอบจริงแกจะเข้าวัดได้หรือวะกูว่าไม่น่าใช่ ปอบอาคมไงมึงนี่ไม่รู้เรื่องแล้วยังผ่ามาวิจารณ์ ตั้งแต่วันนั้นธุรกิจขายปลาเลี้ยงชีพเล็กๆของลุงก้อนก็มีอันต้องติดขัด ยากนักที่จะมีคนยอมซื้อปลาจากแก รายได้ที่เคยลดลงสวนทางกับสายตารังเกียจเดียดฉันที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อครับ ช่วยจัดการปราบผีปอบให้พวกเราด้วยเถอะครับ ปอบ ปอบที่ไหน ผีปอบใครล่ะโยม หลวงพ่อเจ้าอาวาสเอ่ยถาม เลิกคิ้วสูง เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งนั่งพนมมือ แต่กล่าวขอร้องหลังจากรับพรตอนใส่บาตรเรียบร้อย ก็ปอบตะก้อนยังไงล่ะครับ เนี่ย พวกเราหวาดระแวงอยู่กันไม่เป็นสุขเลย กลัวว่าสักวันจะถูกจกไส้ไสพุงกลายเป็นอาหารของมันไป ปอบโยมก้อน โยม โยมไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน มีใครเห็นหรือว่าโยมก้อนเป็นปอบ มีครับหลวงพ่อ ชาวบ้านคนนั้นตอบแบบไม่คิด ก็เมื่อไม่กี่วันก่อน มีคนเห็นว่าข้างดงกล้วยบ้านตะก้อน มีเครื่องในกองอยู่เต็มไปหมด แล้วพอตะก้อนมา พวกมันเลยวิ่งหนีเพราะตกใจ แต่ก็แอบดูอยู่ เลยเห็นว่าตะก้อนนั่งยองๆ โสยเครื่องในแจ๊บแจ๊บ โอ้ย น่ากลัวครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนิ่งไปครู่ ก่อนจะถอนหายใจยาวออกมา ท่านก้มลงมองหน้าชาวบ้านคนนั้นแล้วถามเสียงเรียบ ก็แล้วมันใครกันล่ะ คนคนนั้นที่ว่าเห็นนั่นนะอาตมาอยากรู้ ถูกถามซึ่งหน้าแบบนี้ ชาวบ้านคนนั้นก็ใบ้กิน สุดจะหาคำตอบมาให้หลวงพ่อได้ เอาแต่พนมมือก้มหน้างด แทบมุดดินหนี อาตมาจะบอกให้นะโยม การจะกล่าวหาว่าร้ายใครเขาว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นบาป หากสิ่งที่ตนเองว่านั้นมันไม่ใช่ความจริง เพราะนอกจากจะทำให้เขาได้รับความเสียหายด้านชื่อเสียงแล้ว เขาอาจได้รับความลำบากมากกว่าที่คิดก็ได้ ผลพวงของการว่าร้ายนะรุนแรงกว่าที่โยมคิดนะ อาตมาจะบอกให้ มันอาจทำให้คนคนหนึ่งตายได้เลยเชียวละ แต่มันมีคนเห็นจริงๆนะครับหลวงพ่อ มีคนเห็นตะก้อนนั่งกินเครื่องในกลางวันแสกๆเลยครับ ก็ถึงถามอยู่นี่ไงล่ะ ว่าใครกันที่เป็นคนเห็น ว่าแล้วหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ถอนใจอีกครั้ง แล้วเดินไปรับบาตรบ้านต่อไปที่เริ่มชะเง้อมอง เพราะเห็นว่าท่านยังไม่ออกจากจุดนั้นเสียที สิ่งที่หลวงพ่อท่านกล่าวกับชาวบ้านคนนั้นเป็นจริงขึ้นในอีกวันต่อมา เมื่อมีข่าวว่าตาก้อนนอนตายอยู่ที่หน้ากระท่อมของตัวเอง มีเลือดสดๆไหลทะลักออกทางปากจนเปลือไปหมด ร่างกายที่ผอมเกร็งของแกยิ่งผอมหนักเข้าไปอีกเมื่อตอนพบศพ ชาวบ้านก็ยิ่งลือกันไปว่าตาก้อนถูกผีปอบที่เลี้ยงไว้กินไส้กินพุงจนไม่มีเหลือ ที่สุดก็ตายอย่างที่เห็น งานศพของลุงก้อนจัดอย่างเรียบง่ายผู้คนในหมู่บ้านเพียงหยิบมือเท่านั้นที่มาร่วมงานนั่นก็ด้วยเกรงใจหลวงพ่อที่รับเป็นเจ้าภาพให้จนครบ3 วัน ถึงจะบอกแบบนั้นแต่ก็มีคนไม่ถึง10เท่านั้นเองที่อยู่ฟังพระจนจบกระถางธูปหน้าโลงมีธูปปักอยู่เพียง 7-8 ดอกเท่านั้นทั้งที่ศพตั้งสวดเป็นวันที่3แล้ว หลังจากงานศพลุงก้อนนั่นแหละเรื่องน่าหวาดกลัวของจริงก็เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งขณะที่ชาวบ้านเดินกลับจากทำนาในตอนโพล้เพล้เมื่อพ้นโค้งก่อนจะถึงบ้านลุงก้อนพวกเขาเห็นใครคนหนึ่งยืนก้มหน้านิ่งอยู่ในดงกล้วยมันเป็นเงาตะคุ่มให้มองเห็นได้ชัดเจน พอเดินเข้าไปใกล้ๆเงานั้นก็เดินออกมายืนจังก้าอยู่กลางถนนไม่ใช่ใครที่ไหนลุงก้อนนั่นเอง และไม่ต้องถามไถ่กันให้มากความผีแน่ๆเพราะศพลุงก้อนเพิ่งเผาไปได้2 วันเท่านั้น <coughs> ผีลุงก้อนค้อมตัวมาข้างหน้าแล้วไอจนตัวงอสั่นระริกการปรากฏตัวต่อหน้าของแกที่แสงแดดยามโผล่เพไม่มีผลอะไรสะกดให้ชาวบ้านที่พบเห็นถึงกับยืนนิ่งเป็นเสาหินต้องมองผีลุงก้อนขยับเข้ามาหาทีละน้อยทีละน้อย ทุกๆครั้งที่แกไออย่างแรงนั้นจะมีหยดเลือดสดๆสาดกระเซ็นออกมาจนเปื้อะเลอะไปตามถนนที่แกย่างผ่านที่สุดแกก็มาหยุดยืนไอแคกๆอยู่ตรงหน้าชาวบ้านกลุ่มนั้น กูไม่ได้เป็นปอบ แกเงยหน้าขึ้นบอกด้วยน้ำเสียงแหบแห้งดวงตาแดงก่ำภายใต้เบ้าตาลึกโบดำคล้ำนั้นจ้องเขม็งด้วยอาการเครียดแค้น แล้วแกก็กระอักเลือดออกมาจนเปิดหน้าอกตัวเองเต็มไปหมดก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา โดนแบบนี้คงไม่อยู่รอให้ใครมาตัดริบบิ้น ชาวบ้านกลุ่มนั้นแหกปากร้องเอะอะโวยวายทิ้งเครื่องมือเครื่องใช้วิ่งเตลิดฝุ่นตลบเป็นการเปิดตัวหลอกหลอนของผีลุงก้อนที่สะเดาขั้นสุด คืนเดียวกันนั่นเองเจ๊กวงแม่ค้าที่เคยรับซื้อปลาของลุงก้อนก็ถูกหลอกเป็นรายต่อมา ขณะที่ยืนรอพ่อค้าจากตัวเมืองถ่ายปลาลงจากรถเสียงเอ่ยทักจากด้านหลังก็ทำให้เจ๊กวงสะดุ้งโหยง ช่วยซื้อปลาหน่อย ช่วยซื้อปลาของฉันหน่อย ลุงก้อนยืนก้มหน้ายื่นกระสอบใบเก่าให้เจ๊กวงอารมณ์หวาดกลัวที่จู่ๆก็พุ่งพรวดขึ้นจนทะลุเพดานทำให้เจ๊กวงตาเหลือกยื่นมืออันสั่นเทารับกระสอบปุ๋ยใบเก่านั้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเปิดออกจากความกลัวที่ทะลุเพดานก็ปะทุขึ้นจนเจ๊กวงเหลือแต่ตาขาวสติหลุดลอยทิ้งตัวลงหัวฟาดกับพื้นปากกระสอบปุ๋ยใบนั้นเปิดออกพร้อมกับศีรษะของลุงก้อนกลิ้งหลุนๆออกมาจ้องหน้าของเจ๊กวงนิ่ง เจ๊กวงสลบไปครู่ก็รู้สึกตัวแต่ทันทีที่ลืมตาตื่นก็ต้องพบกับหน้าของลุงก้อนที่จ้องเขม็งยิ้มยิงฟันปากฉีกกว้างถึงรูหูในระยะประชิดกลิ่นเหม็นเน่าสะอิดสะเอียนโชยฟุ้งเมื่อหัวผีลุงก้อนเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งยานคาง ช่วยซื้อปลาหน่อย <laughs> แล้วเจ๊กวงก็หมดสติไปอีกรอบนอนขี้แตกเยี่ยวราดอยู่ตรงนั้น แม้แต่คนงานลงปลาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ยังโดนหลอกหลังจากลงปลาเสร็จแล้วก็ยืนรอให้เจ๊กวงมาจ่ายเงินแต่หมดบุหรี่ไปคนละ 3-4 ตัวก็ยังเงียบกริบกำลังว่าจะเดินไปตามอยู่นั่นเองก็พอดีพอดีมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมเอ่ยด้วยเสียงเย็นๆเจ๊ให้เอาเงินค่าปลามาให้เอาไปเซ คนงานซึ่งไม่รู้จักลุงก้อนอยู่แล้วก็รับมาแบบงงๆแต่ก็ต้องชะงักเมื่อลุงก้อนไม่ยอมปล่อยมือจากเงินปึกนั้นพยายามรั้งเท่าไหร่แกก็ไม่ปล่อยกำเอาไว้แบบนั้น อะไรวะลุง คนงานออกแรงกระชากที่สุดก็ได้เงินมาแต่มันไม่ได้มีเพียงแค่เงินเท่านั้นมันมีอย่างอื่นติดมาด้วย มือเหี่ยวแห้งลีบเกร็งของลุงก้อนหลุดติดปึกเงินไปทั้งแขนตั้งแต่หัวไหล่ ไม่พอแกยังระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นจนคนงานวิ่งกระเจิง หลังจากนั้นผีลุงก้อนก็ออกมาหลอกหลอนคนในหมู่บ้านไม่เว้นวันและไม่เลือกเวลาอยู่ที่ว่าใครจะดวงซวยตกเป็นเหยื่อก็เท่านั้นเรียกว่าผีตนเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงสารระบบของหมู่บ้านนั้นไปได้อย่างสิ้นเชิง ค่ำลงตะวันยังไม่ทันลับเหลี่ยมเขาดีเป็นต้องหลบเข้าบ้านใครบ้านมัน วงสุราที่เคยมีก็หายเงียบพระสงฆ์องค์เณรก็ไม่เว้นถูกหลอกจนวิ่งผ้าเหลืองปลิวว่อนลุงก้อนออกมายืนรอใส่บาตรส่งยิ้มให้ทุกวันจนต้องเลี่ยงที่จะเดินรับบาตรสายนั้นกันไปเลย ข่าวการปรากฏตัวหลอกหลอนเขาไปทั่วของลุงก้อนรู้ถึงหูหลวงพ่อเจ้าอาวาสในช่วงสายของวันหนึ่ง ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเข้าไปขอร้องให้ท่านช่วยกำราบท่านถอนใจยาวก่อนที่จะพูดบางอย่างออกมา อาตมามีเรื่องจะบอกให้พวกโยมฟังขอให้รับฟังด้วยใจที่เป็นกลางด้วยนะ หลวงพ่อเล่าว่า ลุงก้อนมักจะเข้ามาที่วัดเป็นประจำเพราะหลวงพ่อท่านจะต้มยาเอาไว้ให้ ลุงก้อนเป็นโรคมะเร็งปอดและหลวงพ่อก็ได้ยาดีมาจากหมอกลางบ้านของอำเภออำเภอหนึ่งแต่ตัวยามีราคาแพงลุงก้อนไม่มีกำลังทรัพย์จะซื้อหาหลวงพ่อจึงออกให้ก่อน โดยลุงก้อนจะเข้ามาหาท่านเพื่อนำเงินค่าปลามาหย่อนใส่ตู้บริจาคเพราะหลวงพ่อท่านไม่ยอมรับเงินนั้นด้วยความสงสาร นอกจากจะเอาเงินมาหย่อนใส่ตู้แล้วลุงก้อนยังทำความสะอาดกุฏิของหลวงพ่อจัดการซักผ้าสบงจีวรจนสะอาดตากให้เรียบร้อยแล้วจึงกลับบ้าน แต่พักหลังมานี้ลุงก้อนขายปลาไม่ได้เพราะมีข่าวลือว่าแกเป็นปอบทำให้ไม่มีเงินมาหย่อนใส่ตู้บริจาคแกจึงไม่กล้าเข้าวัดเพราะไม่อยากไปกินยาที่หลวงพ่อใช้ปัจจัยส่วนตัวซื้อมาฟรีๆเมื่อขาดยาโรคที่กำลังถูกทำลายทีละน้อยก็กลับกำเริบขึ้นอีกและดูเหมือนจะรุนแรงกว่าเดิมเสียด้วย ที่สุดลุงก้อนก็จากไปอย่างทรมานขณะกำลังจะออกมาขอความช่วยเหลือกับหลวงพ่อเพราะเวลานั้นร่างกายของแกปวดร้าวจนเกินจะทานทนได้อีกต่อไป เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละโยมทีนี้เข้าใจโยมก้อนเขาเสียใหม่ด้วยนะ เขาเป็นคนดีเพียงแต่เวรกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อนส่งผลให้เขาต้องทุกข์ทรมานแบบนี้เท่านั้นเอง ส่วนไอ้เครื่องในนั้นนะ โยมก้อนเขาได้ยินว่าอาตมานึกอยากฉันต้มแซบจึงไปหาซื้อของมาทำให้ไม่ได้เอาไว้กินสดๆอย่างที่เข้าใจกันหรอก เขามาบอกอยู่ว่าหมามันลากเอาเครื่องในที่แกห้อยไว้หัวเสาลงมากินจนเลอะดินไปหมดตอนที่เขาออกไปหาเครื่องต้มยำจึงไม่ได้ทำให้อาตมา หลังจากนั้นชาวบ้านทุกคนรวมเงินกันทำบุญอุทิศให้ลุงก้อนเป็นจำนวนหนึ่งผีลุงก้อนก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาให้ใครเห็นอีกเลย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ลุงก้อนขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ